The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้าครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 40 ในบทที่ 6 นะครับ ความเดิมจาก <laughs> ความเดิมจากตอนที่แล้ว มู่เฉินก็กำลังจะเข้าไปช่วยกับผู้อาวุโสเผ่าฝูถูนะก็โดยการ เขาเรียกกองทัพปีศาจนะครับเรียกเทียงเสียเจียงเข้ามาเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ บทที่ 6 ปะทะ ข้าน้อย ยินดีที่จะช่วยเหลือสุดกำลังขอรับ เสียงของมู่เฉินดังกึกก้อง เขาไม่ได้ลังเลเกี่ยวกับคำขอของผู้อาวุโสเพราะเป้าหมายในการเดินทางของเขาที่มาดินแดนเซิ่งหยวนก็คือการได้รับมรดกวิชาเจดีย์8องค์ผู้อาวุโสฝูถูพยักหน้าด้วยความพึงพอใจสำหรับเฉวียนหลัวและมั่วซินใบหน้าเปลี่ยนเป็นดำมืดยิ่งกว่าก้นกระทะพวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าผู้อาวุโสฝูถูจะเลือกมู่เฉินแม้จะทราบเกี่ยวกับตัวตนของอีกฝ่ายว่าเป็นตัวการากินีก็ตามนั่นหมายความว่าวิชาเจดีย์8องค์จะตกอยู่ในมือของมู่เฉินงั้นเหรอเพียงแค่ความคิดนี้ก็ทำเอาความอิจฉาแร่นพ่านขึ้นในตาของเฉวียนหลัวและมั่วซินแล้ว <laughs> สมน้ำหน้าชิงหลิงอดเอ่ยล้อเลียกระฉากนี้ไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะมู่เฉินลงมือในก่อนหน้าแท่นบูชาคงถูกทำลายโดยซื้อเทียนโยไปแล้วส่วนพวกเขาสองคนก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับซื้อเทียนโยแต่ไม่เห็นว่าสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ก็รีบเสนอหน้าในทันทีมีหนำซ้ำยังพยายามใส่ร้ายมู่เฉินให้เสื่อมเสียด้วยซ้ำวิธีการของพวกเขานั้นช่างน่าทุเรศจริงๆแต่โชคดีผู้อาวุโสฝูถูเป็นคนใจกว้าง ไม่ดื้อรั้นเหมือนพวกตาเฒ่าร้านปีในเผ่าชิงซวงรู้สึกโล่งใจไปตามๆกันตอนนี้นางไม่มีความคิดที่จะรับวิชาเจดีย์8องค์อยู่แล้วดังนั้นตัวนางจึงสนับสนุนมู่เฉินอย่างเต็มกำลัง หวังว่ามู่เฉินและท่านบรรพบุรุษจะสามารถเอาชนะเศษวิญญาณจอมปีศาจเทียนเสียเจียงได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็ชิงซวงดูกังวลในใจตอนนี้มีหนึ่งชั้นที่ถูกทำลายไปโดยเผ่าปีศาจแล้วหากพวกเขาล้มเหลวลงอีกก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของภารกิจล้มเหลวไม่เป็นท่ายิ่งหากเศษวิญญาณจอมปีศาจเทียนทั้งสี่สามารถหลุดรอดไปได้แล้วก็ผลที่ตามมาน่าจะไม่น่าดูเลยขณะที่ชิงซวงกำลังกังวลปฏิฐานของผู้อาวุโสฝูถูกำลังไหลเข้าไปในกระหม่อมของมู่เฉิน ทันใดนั้น ดวงตาของมู่เฉินก็เปล่งประกาย ความแวววาวดูพรางพราวราวกับดวงดาว ปฏิทานของผู้อาวุโสฝูถูเข้ามาในร่าง มู่เฉินรู้สึกได้ถึงพลังอันน่ากลัวคำรามอยู่ภายในทรงพลังมากจนทำให้ร่างกายของเขาแตกร้าวอย่างเงียบๆทรงอะไรอย่างนี้ สัมผัสถึงพลังอันยิ่งใหญ่ มู่เฉินสูดหายใจลึกสุดปอด เมื่อเทียบกับสิ่งนี้พลังของเขาในก่อนหน้าช่างน่าสมเพชราวกับหิ่งห้อย คิดเทียบเคียงจันทราดวงใหญ่ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนงง เนื่องจากนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปฏิทานอันแรงกล้า แต่ก็ทรงพลังมากยิ่งนัก ไม่รู้จริงๆว่าจะทรงพลังเพียงใดถ้าผู้โสเผ่าฝูถูอยู่ในสภาพพร้อมรบสูงสุด จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียน ทรงพลังมากพอๆกับชื่อเสียงอย่างแท้จริง ต่อไป ข้าจะยืมร่างเจ้า เพื่อสู้กับเซียเจียง ผู้โสฝูถูสะท้อนมีเสียงสะท้อนดังภายในใจ มู่เฉินพยักหน้ารับทราบโดยพลังที่มีมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถควบคุมได้ความสามารถในปัจจุบัน นี่คล้ายกับการให้ดาบใหญ่กับเด็กทารก เขาไม่สามารถปล่อยพลังแท้จริงออกมาได้ เฮ้อ ไอ้แกฝูถู ข้าไม่ยอมให้แกปราบได้อีกแล้วล่ะ เสียเจียงคำรามขณะรัศมีปีศาจพวยพุ่งขึ้นมารวมตัวกันอย่างเมามันที่เบื้องหน้าของเขา ไม่กี่ลมหายใจก็ถักทอกลายเป็นลูกทรงกลมสีดำขนาดเท่าหัวคน ลูกทรงกลมนั้นราวกับหลุมดำ แม้ว่าจะดูธรรมดาแต่มิติโดยรอบก็พังทลายลงเมื่อมันปรากฏ เหมือนกับไม่สามารถแบกรับสิ่งนี้เอาไว้ได้ นี่คือรัศมีปีศาจที่ควบแน่นเข้มข้นมาก มองไปที่รูปทรงกลม มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะหดดวงตาลง เขามีลางสังหรณ์ว่าพลังของมันนั้นสามารถทำลายการป้องกันที่แข็งแกร่งของเขาได้ แม้แต่ดอกบัวอมตะก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ ตูม ลูกกลมปีศาจพุ่งออกมามิติพังทลายลงพร้อมกับเศษชิ้นส่วนที่แหลมคมถูกกลืนกินโดยรัศมีปีศาจทำให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เพียงแค่การเคลื่อนไหวธรรมดาก็สามารถทำลายล้างเป็นวงกว้างเผชิญหน้ากับลูกทรงกลมนี้ มู่เฉินประสานมือเข้าด้วยกัน เจดีค่อยๆปรากฏขึ้น นี่คือเจดีผลึกใสที่สถิตอยู่ในร่างกายของมู่เฉิน อย่างไรก็ตาม นี่อยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จากตอนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของมู่เฉินตัวจริง เจดีนี้เจิดจรัสเมื่อปรากฏขึ้นก็คล้ายกับดวงอาทิตย์อัญมณี แม้แต่แสงในพื้นที่นี้ก็ถูกระงับเอาไว้ เจดีสั่นสะท้านในมือของมู่เฉิน ก่อนที่จะมีผลึกแสงที่บรรจุไปด้วยพลังงานลึกซึ้งน่าเหลือเชื่อพุ่งออกมา ผลึกแสงปะทะกับลูกทรงกลมปีศาจที่เข้ามา การระเบิดรุนแรงที่ไม่คาดคิดไว้ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเมื่อผลึกแสงสัมผัสกับลูกทรงกลมปีศาจก็กลายเป็นกรงขังมันเอาไว้ จากนั้นลูกทรงกลมก็จางลงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะแตกออก ความสามารถในการผนึกช่างทรงพลังจริงๆ หัวใจของมู่เฉินสั่นไหวกับฉากนี้ พลังการปิดผนึกในการควบคุมของผู้โสฝูถูอยู่ในระดับสูงจนน่าเหลือเชื่อ เมื่อเห็นว่าพ่ายแพ้อีกครั้งเสียเจียงก็กูร้องคำราม ขนสีดำงอกขึ้นบนร่างของซือเทียนโย จากนั้นก็พุ่งออกมาทิ้งภาพมายาไว้เบื้องหลัง เล็บยาวงอกออกมาจากปลายนิ้ว แล่นแปรปราไปด้วยแสงสีดำ ความเฉียบคมเป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนก็ไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆ เสียเจียงเชี่ยวชาญการปะทะด้วยพลังกายภาพ ดังนั้นจึงพยายามเข้าใกล้ร่างมู่เฉินเพื่อปราบปรามฝูถูที่สามารถใช้การต่อสู้ระยะประชิดตัวที่ทรงพลังทว่าฝูถูก็ไม่ให้โอกาสอีกฝ่าย ร่างถอยกลับไป เจดีย์พุทธะขยายใหญ่โตขึ้นนับไม่ถ้วน ระงับไปที่ทางเสียเจียง เคร่งเคร่งเสียเจียงหลบไม่ทันได้แต่เผชิญหน้าพร้อมกับหมัดหมัดตรงปะทะกับเจดีย์เสียงอื้ออึงก็ดังขึ้นในทันที แต่ทุกครั้งที่ผลักเจดีย์ไปข้างหลัง ตัวเขาก็จะได้รับการโต้กลับครั้งใหญ่และถูกผลักกลับไป เพียง10กว่าลมหายใจสั้นๆ เสียเจียงก็เริ่มหมดความอดทน เขาคำรามหักแขนข้างหนึ่งออกพร้อมกับเปลวไฟสีดำพ่นออกมาจากปากคอหุ้มแขนทั้งหมดเอาไว้ หอกสางปีศาจจากนั้นเขายื่นมือออกไปจับหอกกระดูกสีดำที่ทรงกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมา เคร่ง มือจับหอกกระดูกสีดำไว้มั่น เสียเจียงก็ยกฟาดไปในทิศทางของเจดี คราวนี้เจดีกระเด็นกลับไปเกิดรอยลึกทิ้งไว้บนตัวเจดีเฮ้อ ฝูถูตะคอกเสียงเย็นกับภาพเบื้องหน้า ฝ่ามือว่าตราประทับเร็วรี่ทั้งแท่นบูชาก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงฮึม ขณะที่เกิดการโยกไหว รอยแตกก็ปรากฏขึ้น ลำแสงหลายสายพุ่งออกมาจากในนั้น ก็รวมตัวกันเป็นกระจกลอยคว้างอยู่บนท้องฟ้า กระจกสำริดดูเก่าแก่ยิ่งนัก มีร่องรอยจุดด่างดำทิ้งเอาไว้ทำให้คนอื่นรู้สึกลึกซึ้งและไม่อาจอย่างรู้ได้ตำหนิเพียงอย่างเดียวก็คือขอบกระจกที่หายไปทำให้มันไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป ฮึม เมื่อกระจกสำริดปรากฏขึ้นเจดีย์ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแสงศักดิ์สิทธิ์ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งออกมาทว่ามันไม่ได้พุ่งไปที่เสียเจียงแต่พุ่งไปหากระจกแทนฟิว เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์แทรกเข้าไปในกระจกตัวกระจกก็สั่นสะเทือนจากนั้นแสงหลายแสนจั้งก็กวาดออกขณะปกคลุมไปด้วยลวดลายโบราณนับไม่ถ้วน แผนภาพผนึกปีศาจขณะที่ฝูถูตะโกนขึ้นแผนภาพขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างช้าๆทะลุผ่านมิติก่อนที่จะปรากฏเหนือร่างเสียเจียงล้อมรอบตัวเอาไว้ฟิวฟิวแรงดูดที่น่ากลัวพวยพุ่งออกมาจากแผนภาพดึงร่างเสียเจียงเข้าไปอย่างช้าๆเสียเจียงเหมือนจะกลัวแผนภาพนี้มากดังนั้นจึงระเบิดรัศมีปีศาจรุนแรงเพื่อต่อต้านแรงดึงดูดภายใต้ความพยายามนี้ค่อยๆทำให้ร่างของเขาทรงตัวเอาไว้ได้เฮ้อไอ้แกฝูถูกระจกผนึกปีศาจถูกทำลายโดยข้าคนนี้ไปแล้วเมื่อในอดีตทำให้มันไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไปแกยังอยากจะดูดข้าเข้าไปเพื่อปราบปรามอีกหรือไงเสียเจียงหัวเราะร่วนเมื่อเวลาผ่านไปพลังจากแผนภาพผนึกปีศาจก็อ่อนกำลังลงฝูถูถอนหายใจ น่าเสียดาย หากกระจกผนึกปีศาจสมบูรณ์แบบแล้วก็ คงไม่ยากสำหรับเขาที่จะปราบปรามเสียเจียงในวันนี้ จิตใต้สำนึกของมู่เฉินมองไปที่กระจกผนึกปีศาจบนท้องฟ้า เขาจ้องมองชิ้นส่วนที่หายไปด้วยหัวใจสั่นสะท้าน เพียงแค่คิดลำแสงสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากแขนเสื้อปรากฏที่เบื้องหน้า แสงจางหายไปปรากฏให้เห็นเป็นแผ่นทองแดง นี่เป็นแผ่นทองแดงที่เขาซื้อมาจากตลาดในก่อนหน้านี้ ผู้โส ก่อนหน้านี้ข้าได้สิ่งนี้มาโดยบังเอิญนะขอรับ เสียงของมู่เฉินดังขึ้น ก่อนที่จะพูดจบประโยค เขาสัมผัสได้ว่าฝูถูถึงก็มีอาการผันผวน ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงตื่นเต้นดังในใจขึ้น นี่คือ ชิ้นส่วนของกระจกผนึกปีศาจ เมื่อแผ่นทองแดงปรากฏขึ้น ฝูถูอุทานด้วยความดีใจปะปนความประหลาดใจ มู่เฉินคลี่ยิ้ม เขาเดาได้ถูก แผ่นทองแดงเก่าเครอะนี้คือชิ้นส่วนของกระจกผนึกปีศาจ นั่นหมายความว่าความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้เป็นของผู้อาวุโสฝูถู เนื่องจากมีเพียงรัศมีดังกล่าวเท่านั้น ที่ทำให้เจดีย์ในร่างของเขาเกิดความกระวนกระวาย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนเจ้าชะตาต้องกันกับข้าคนนี้ซะจริง ฝูถูถอนหายใจ ถ้ามู่เฉินไม่ได้ชิ้นส่วนของกระจกผนึกปีศาจ เขาอาจจะไม่สามารถจัดการกับวิญญาณของจอมปีศาจเทียนเสียเจียงได้ ผู้อาวุโส ตอนนี้สามารถปราบวิญญาณของเสียเจียงได้หรือยังขอรับ มู่เฉินถาม ได้สิ ฝูถูเอ่ยโดยไม่รังเล แม้ว่ากระจกผนึกปีศาจจะได้รับความเสียหาย แต่เสียเจียงก็มีพลังไม่ถึงหนึ่งส่วน พร้อมกับเสียงของฝูถู แผ่นทองแดงก็พุ่งออกไปรวมเข้ากระจกผนึกปีศาจ ส่วนที่เสียหายนั้นค่อยๆฟื้นขึ้นมาอย่างช้าๆฮึม เมื่อกระจกผนึกปีศาจได้รับการบูรณะ รัศมีกำจายออกมาก่อนจะเทลงบนแผนภาพขนาดใหญ่ที่เบื้องล่าง ในเวลาเดียวกันโซ่ก็พุ่งออกมาจากแผนภาพ พันธนาการแขนขาของเสี่ยเจียง โซ่เหล่านั้นกระพริบด้วยอักขระโบราณ ดูเหมือนว่าจะมีผลเป็นพิเศษในการระงับรัศมีปีศาจ ขณะที่ปกคลุมเสี่ยเจียงเอาไว้ รัศมีหนาแน่นรอบตัวเขาก็เบาบางลง ซา ใบหน้าของเสี่ยเจียงเปลี่ยนไปขณะพยายามดิ้นรน แต่คราวนี้โซ่ไม่ขยับเขยื้อนสักนิดเดียว แผนภาพผนึกปีศาจประทับ พร้อมกับเสียงของฝูถู โซ่ก็หดกลับ เสี่ยเจียงคำรามด้วยความไม่เต็มใจ เขาถูกดึงเข้าไปในแผนภาพอย่างช้าๆแผนภาพผนึกปีศาจลอยคว้าอยู่บนท้องฟ้าขยับไหวอย่างต่อเนื่อง เงาสีดำน่ากลัวที่ปกคลุมไปด้วยรัศมีปีศาจปรากฏอยู่ ไอเวนเสียงคำรามของเสี่ยเจียงสะท้อนจากแผนภาพ เขาไม่คิดว่าอิสรภาพของตนจะสั้นกุดขนาดนี้ ก่อนที่เขาจะถูกผนึกไว้ในแผนภาพผนึกปีศาจโดยฝูถูอีกครั้ง อย่าได้นิ่งนอนใจไปเลย ตอนนี้ชั้นแรกของเจดีย์สี่เทวะถูกทำลายไปแล้ว ตราบใดที่อีกสองชั้นถูกทำลาย ข้าก็จะได้เป็นอิสระอีกครั้ง มองไปที่เสี่ยเจียงที่ถูกผนึกไว้ในแผนภาพ แต่ยังคงดิ้นรน มู่เฉินถามขึ้นมาว่า ผู้อาวุโส เราฆ่ามันไม่ได้เหรอ ตอนนี้ฝูถูเหมือนแค่ปิดผนึกร่างราชาปีศาจอีกครั้งเท่านั้น แต่การปิดผนึกเช่นนี้อันตรายหากเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเป็นอิสระอีก ฝูถูถึงกับถอนหายใจไม่ได้ยินคำถาม พลังชีวิตของเผ่าปีศาจนั้นมีมาก นอกเหนือจากนี้จิตวิญญาณของปีศาจก็ได้รับการขัดเกลา นี่ไม่ใช่สิ่งที่มหาพันภพของเราจะเทียบเทียมได้ หากเราต้องการทำลายจิตวิญญาณของพวกมัน ก็ต้องพึ่งพาพลังที่แข็งแกร่ง ดังนั้นส่วนใหญ่จึงเลือกผนึกและทำลายจิตวิญญาณของพวกมันผ่านการกัดกร่อนของกาลเวลา เพียงแค่นี้มู่เฉินก็ตระหนักได้ว่าทำไมก็ถึงพบราชันปีศาจจำนวนมากที่ถูกผนึกเอาไว้ แม้ว่าจะยุ่งยากน้อยกว่า แต่ก็ไม่ปลอดภัยเลย แต่ตอนนี้จิตวิญญาณของเสี่ยเจียงอ่อนกำลังลง หลังจากถูกปิดผนึกเป็นเวลานาน พูดได้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดของมัน แต่น่าเสียดาย ที่ตาแก่คนนี้พลังก็อ่อนล้านักทำให้ฆ่ามันไม่ได้ ฝูถูเอ่ยด้วยความเสียดายอย่างเบาบาง กระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากกระจกผนึกปีศาจงั้นเหรือขอรับ มู่เฉินมองไปที่กระจกบนท้องฟ้า เขารู้สึกได้ว่านี่เป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยม ฝูถูส่ายหัว กระจกผนึกปีศาจก็อ่อนกำลังลงเช่นกัน หลังจากที่มันช่วยข้าผนึกราชันปีศาจตัวนี้มาเป็นเวลานาน หลังจากพูดจบเขาก็หยุดชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ แต่ถ้ามีความช่วยเหลือจากอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมขั้นเซียน มีมากเกินพอที่ข้าจะฆ่าจอมปีศาจระดับเทียนตัวนี้ อาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมขั้นเซียนเหรอ มู่เฉินอึ้งไป นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินถึงความแตกต่างของอาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยม อาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นเซียนนั้นเป็นอาวุธที่เป็นของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ไม่แปลกใจที่เจ้าจะไม่รู้จัก ก็คล้ายกับระดับเทียนจื้อจุนที่แบ่งออกเป็นขั้นหลิง เซียนเซิ่งนั่นละ ฝูถูยิ้ม มู่เฉินพยักหน้าก่อนที่จะเข้าสู่ภวังค์ความคิด ถ้าเป็นอาวุธมหาสวรรค์เขามีอยู่ชิ้นหนึ่ง ทว่าพลังมันหมดลงไปอย่างมากแล้ว แต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่ลองดู ดังนั้นก็จึงกำมือแสงควบแน่นอยู่ภายในก่อนจะปรากฏภาพกระบี่แก้วยาวโบราณที่วูบไหวด้วยเกลียวแสงมันวาว เปล่งพลังพิเศษออกมา เมื่อกระบี่ปรากฏขึ้น ฝูถูก็อุทานก่อนจะส่งเสียงร้องตกใจ นี่คือ กระบี่เกรดจักรพรรดิของจักรพรรดิฟ้าหรือ ผู้อาวุโสรู้จักสิ่งนี้ด้วยเหรอขอรับ มู่เฉินรู้สึกประหลาดใจ ทำไมจะไม่เราข้ารู้จักกับจักรพรรดิฟ้า ไม่คิดเลยว่ากระบี่ของเขาจะอยู่ในมือของเจ้า ฝูถูเอ่ยด้วยความตกใจ ข้าแค่โชคดีได้รับมรดกของอาจารย์มาน่ะ มู่เฉินอธิบาย ฮ่า สายตาของสหายคนนั้นไม่เลวเลย ทายาทเผ่าฝูถูของข้าย่อมคู่ควรกับมรดกนั้น ฝูถูยิ้มด้วยความภาคภูมิใจในน้ำเสียง ผู้อาวุโสแต่มีพลังเหลืออยู่ไม่มากนักในกระบี่เกล็ดจักรพรรดินี่จะเป็นประโยชน์หรือไม่ มีมากเชียวละฝูถูยิ้มกระบี่เกล็ดจักรพรรดิช่างเผด็จการอย่างแท้จริงมีหนำซ้ำยังมีไว้สำหรับสังหารปีศาจแม้ว่าพลังงานภายในใกล้จะหมดแต่ข้าก็สามารถปลดปล่อยพลังของมันออกมาได้เกินพอที่จะจัดการกระจอมปีศาจเทียงเสียเจียงแล้วมู่เฉินรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นฝูถูควบคุมร่างกายมู่เฉินจับกระบี่เกล็ดจักรพรรดิไหวพลางยิ้มอ่อนให้เสียเจียง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะดูว่าแกจะทนได้นานแค่ไหน ฮะ ไอ้แพะผีแก แกจะทำอะไรข้า ด้วยสภาพปัจจุบันนี้แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเสียเจียงยิ้มหน้าขนพรองสยองก้าวก่อนที่สีหน้าจะแข็งค้างไปเมื่อความมันวาวของกระบี่พุ่งเข้ามาจากมือของฝูถูเนื่องจากความได้กลิ่นอายอันตรายถึงชีวิตจากบนกระบี่นั้นความรู้สึกอันตรายนั้นรุนแรงมากวัตถุนี้ไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากระจกผนึกปีศาจเลย หลังจากติดแงกกับแกมานับหมื่นปี ข้าขอพูดหน่อย ว่าดีใจแค่ไหนที่ข้าจะได้ฆ่าแกฝูถูยิ้มอ่อนก่อนจะสะบัดมือกระบี่เกรดจักรพรรดิทะยานออกไปแสงกระบี่ไร้ขอบเขตสร้างความหายนะระหว่างสวรรค์และโลกกระบี่เกรดจักรพรรดิเปลี่ยนเป็นแสงกระบี่เข้มข้นพุ่งผ่านมิติด้วยความเร็วเหนือจินตนาการโห เมื่อรู้สึกถึงความตายพรากเข้ามาในแผนภาพเสียเจียงก็คำรามอย่างบ้าคลั่งขณะที่พยายามดิ้นรนพร้อมกับรัศมีปีศาจพวยพุ่งให้หลุดพ้นออกไปให้ได้ฮึม ฮึม ทว่ากระจกผนึกปีศาจก็ปลดปล่อยแสงนับไม่ถ้วนออกมาห่อหุ้มแผนภาพเอาไว้ทำให้แข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าเสียเจียงจะพยายามดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ฟิว จังหวะนั้นมิติก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแสงกระบี่บินว่อนนี่เป็นลำแสงที่ไม่ธรรมดาทำให้เสียงคำรามของเสียเจียงปะปนไปด้วยความหวาดกลัว ฮะ หายไปซะเสียงของฝูถูเต็มไปด้วยความเย็นชาขณะที่กระบี่พุ่งออกมาแทงทะลุล่างที่กำลังดิ้นรนในแผนภาพนั้น ออกเสียงคำรามแสนแก้วหูดังก้องควันปีศาจรุนแรงพวยพุ่งออกมาเมื่อถูกผนึกโดยแผนภาพผนึกปีศาจร่างของเสียเจียงก็ราวกับลูกโป่งที่ถูกเจาะเริ่มฟีบลงเรื่อยๆรัศมีของเขาก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเสียงคำรามสะท้อนไปทั่วสวรรค์และโลกทำให้จอมยุทธเผ่าปีศาจใบหน้าซีดเซียวทุกคนหมุนตัวหนีโดยไม่สนใจอะไรอีกจอมปีศาจเทียงเสียเจียงกำลังจะถูกฆ่าพวกเขาหมดโอกาสแล้วตอนนี้เองจอมยุทธมหาพันภพก็ออกไล่ล่าศัตรูขัดขวางทางหนีทีไล่ของจอมยุทธเผ่าปีศาจอย่างไร้ปานี เมื่อเห็นรัศมีปีศาจของเสียเจียงหายไปอย่างรวดเร็วบนแท่นบูชาหัวใจของมู่เฉินก็สั่นสะท้าน ผู้โสจัดการเสียเจียงเรียบร้อยแล้วงั้นเหรือขอรับ ใช่ในที่สุดก็กำจัดมันได้ฝูถูรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากหลังจากไตร่ตรองชั่วครู่มู่เฉินก็หยิบป้ายสังหารปีศาจออกมา ผู้อาวุโส ข้าขอเศษเสี้ยววิญญาณของข้าได้ไหม ของเขานะข้าขอเศษเสี้ยววิญญาณของเขาได้หรือไม่ ตามกฎของมหาพันภพเขาจะสามารถได้รับคะแนนสังหารปีศาจและเพิ่มอันดับโดยการฆ่าสมาชิกเผ่าปีศาจนอกจากนี้การสังหารจอมปีศาจระดับเทียนจะทำให้เขาได้รับ 10,000 คะแนนเลื่อนอันดับเป็นราชันสังหารปีศาจแห่งวังมหาพันภพแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเองแต่ก็มีส่วนร่วมนิดหน่อยดังนั้นเขาอยากรู้ว่าจะได้รับคะแนนสักนิดได้หรือไม่ ป้ายสังหารปีศาจหรือเมื่อเห็นป้ายมู่เฉินนำออกมาฝูถูก็อึ้งไปชั่วครู่ก่อนที่ระเบิดเสียงหัวเราะแบบกลั้นไม่อยู่ เจ้าเด็กน้อยความคิดของเจ้าใหญ่โตเลยทีเดียวฮะแต่ไม่เป็นไรมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายในฐานะราชันสังหารปีศาจว้าฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจไม่รู้ว่าใบหน้าผู้คนในวังมหาพันภพจะเป็นอย่างไรหลังจากรู้เรื่องนี้ขณะที่เขาพูดเขาก็โบกมือหมอกสีดำลอยออกจากแผนภาพพรานเข้าไปในป้ายสังหารปีศาจป้ายวูบไหวขณะที่หมอกสีดำถูกดูดเข้าไป มู่เฉินและฝูถูจ้องไปที่ป้ายภายใต้สายตาป้ายก็นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะสั่นเทิมแสงสีทองพุ่งพรวดออกมาไหลเวียนอยู่เหนือป้ายที่ขอบล่างของป้ายตำแหน่งมือสังหารปีศาจขั้นต่ำได้หายไปแทนที่ด้วยตัวอักษรสีทองแพรวๆในอากาศ ราชันสังหารปีศาจมู่เฉินจ้องมองไปที่อักษรทองคำปากก็อ้าค้าง การทดลองของข้าสำเร็จจริงเหรอเนี่ยเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 6 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมจะเทพเกินไปแล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.